ครั้งที่ 23 เขาก็ประกาศรางวัลกัน
อืม ครับ
แล้วก่อนจะถึงรางวัลใหญ่เนี่ยนะฮะก็มีการแสดงของวงคาราบาวนะครับ นี่และนี่ฮะ
พี่แอ๊ดเหรอ
พี่แอ๊ด
อืม
หรือว่าน้าแอ๊ดของน้องๆนะฮะ คุณยืนยงโอภากุลทุ่มกีตาร์ลงมา คือเพลงแรกเนี่ยเล่นจบไปแล้วเพลงเท่าทะเล
ครับ
แล้วก็คุณเล็กคาราบาวเป็นคนร้อง เสร็จแล้วดีเจ คนที่เป็นพิธีกรในรายการในวันเมื่อคืนนี้ ก็บอกว่าเนี่ยอยากจะให้คาราบาวเนี่ยร้องอีกทีนึงหลายใครอยากฟังคาราบาวก็ปรบมือหน่อย คนก็ปรบมือนะวงคาราบาวก็เดินขึ้นมา เตรียมที่จะเล่นต่อให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง แต่ปรากฏว่าระหว่างที่ตั้งเสียงตั้งสายอยู่เนี่ยฮะคุณแอ๊ดก็
อืม
ทุ่มกีตาร์ลงมา
อืม
นะ ตอนนั้นคนก็สงสัยกันว่าคุณแอ๊ดโกรธเรื่องอะไร
ครับ
โมโหเรื่องอะไร วันนี้มีการแถลงข่าวนะครับ ลองฟังดูนะครับ
ตัวไม่ดีเพราะว่า มัน ผม หลังจากคอนเสิร์ตแล้วผมไม่ได้ ผมทำงานหนักแล้วก็ผมรบกับลูกน้องมา คือทีมงานของผมเนี่ยครับผมถึงแม้ว่าผมจะฝึกมาดีแต่ว่าเขาก็ไม่เคยกับงานใหญ่ๆงานที่มันมีคุณภาพ ระเบิดอารมณ์ใส่เพราะว่า แอมผมไม่ดังไมโครโฟนผมไม่ดังแล้วผมก็ตะโกนเรียกเขาก็ไม่สนใจกันเขาก็ ผมเลยฟิวขาดนะครับต้องขอโทษพี่น้องสื่อมวลชนซึ่งต้องเสียเวลากับเรื่องอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ว่ามันก็เป็น อารมณ์ของ ศิลปินของผมนะครับซึ่ง ถ้าเป็นสมัยก่อนผมคงชกไปแล้วนะ <laughs> เป็นสมัยนี้ก็แค่ทุบกีตาร์ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าต้องขอโทษน้าทิวานะครับ ที่ทำให้ งานสีสันต้องด่างพร้อย
คนตั้งข้อสังเกตเรื่องมีเครื่องดื่มเหล้าเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับนะ
ผมดื่มครับดื่มแจ็คแดเนียลที่เข้ามาโชว์แต่ว่าผมไม่ได้เมานะครับ ครับ
ก็คือโมโหทีมงานที่ไมค์ก็ไม่ดังแอมก็ไม่ดัง แล้วก็ทีมงานคนนี้เนี่ยอย่างที่คุณแอ๊ดบอกว่า
อ๋อ
ก็เคยทำให้งานเสียมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
นะจะถามว่าไล่ออกไหมก็ไม่อยากไล่ออกสงสารลูกเมียเขา
อืมแต่ไม่เกี่ยวกับมีคนแซวอยู่หน้าเวทีอะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่เกี่ยวเพราะมีแต่คนปรบมือคุณแอ๊ดบอกมีแต่คนปรบมืออยากจะให้มาร้องต่อเล่นต่อ
ครับ อืม
นะฮะ
ครับอ่ะพักกัน